สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋หรือว่าคุณครูตรีชฎาด้วงดำนะคะ วันนี้คุณครูเก๋มีหนังสือชุดบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กมาให้เด็กทำกันนะคะ เด็กๆเริ่มเปิดกันเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ 19 นะคะ ต่อจากหน้าที่แล้วนะคะ เรามาดูคำสั่งกันก่อนนะคะ หน้าที่ 19 เขาบอกว่า เราไปพักผ่อนที่ใดบ้าง อีกครั้งนะคะ เราไปพักผ่อนที่ใดบ้าง คำสั่งก็คือเขาบอกว่าระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยประ คำสั่งอีกครั้งนะคะ ระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยประนะคะ เรามาดูภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนี้คืออะไรเอ่ย เด็กทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือสวนสัตว์นั่นเองนะคะ สวนสัตว์ภาษาอังกฤษก็คือ zoo นะคะ zoo แปลว่าสวนสัตว์เดี๋ยวให้เด็กสะกดพร้อมกับคุณครูเก๋นะคะ Z O O zoo แปลว่าสวนสัตว์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะอีกภาพหนึ่ง เด็กดูสิคะ เด็กคิดว่าภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะก็คือสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ สวนสาธารณะภาษาอังกฤษก็คือ park คือสวนสาธารณะนะคะ สะกดตามคุณครูเก๋นะคะ P A R K Park แปลว่าสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ ขยับมาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ จะมีภาพเล็กๆอยู่นะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือคุณพ่อเห็นไหมคะ คุณพ่อพาลูกไปดูลิงที่สวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์ก็คือซูให้นักเรียนเขียนคำตามรอยประเลยค่ะ นักเรียนเขียนคำตามรอยประเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเก๋เขียนให้ดูหนึ่งคำนะคะ Z เขียนตัว Z ก่อนO O ซูแปลว่าสวนสัตว์นั่นเองนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้มาถ่ายรูปกับนกในสวนสัตว์นะคะ ก็คือซูเหมือนเดิม ให้นักเรียนเขียนคำนี้เหมือนคำนี้อีกนะคะ รอบนี้คุณครูเก๋ไม่เขียนให้ดูนะ เด็กเขียนเองเลยนะคะ ต่อไป ดูภาพที่3กันนะคะ เห็นไหมคะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเขาทำอะไรกันเอ่ย เขาวิ่งกันนะคะ เขาวิ่งกันในสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ ก็คือ park เหมือนเดิมนะคะ เด็กก็เขียนเลยเดี๋ยวเขียนพร้อมกับครูเก๋เลยนะคะP A R K Park แปลว่าสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะ ครอบครัวนี้เขามารับประทานอาหารกันที่สวนสาธารณะอีกแล้วนะคะ เด็กก็เขียนอีกค่ะคำศัพท์ เหมือนเดิมนะคะ เด็กเขียนเองนะคะ คุณครูเก๋ไม่เขียนให้ดูนะคะ เมื่อเด็กเขียนครบทั้ง4ตัวแล้ว4คำแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะ ตั้งแต่สวนสัตว์ ช่องแรกช่องที่2สวนสาธารณะ แล้วก็ช่องเล็กๆนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ระบายให้สวยงามค่ะ เมื่อเสร็จหน้าที่19แล้ว เด็กๆเปิดไปอีกหนึ่งหน้านะคะ วันนี้คุณครูเก๋มาฝาก2หน้าเลยค่ะเล่มนี้ หน้าที่20นั่นเองนะคะ หน้าที่20เขาบอกว่า ดูตัวสีฟ้านะคะเขาบอกว่าเราควรทำกิจกรรมนี้ในสถานที่ใด เราควรทำกิจกรรมนี้ในสถานที่ใด มาฟังคำสั่งกันนะคะเขาบอกว่าอ่านคำคล้องจองตามครูและระบายสีภาพสถานที่ให้สัมพันธ์กัน อีกครั้งนะคะอ่านคำคล้องจองตามครูและระบายสีภาพสถานที่ให้สัมพันธ์กัน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านเด็กๆมาอ่านคำคล้องจองพร้อมกับคุณครูเก๋นะคะ อยากส่งจดหมายส่งได้ที่นี่ ลองทายดูสิที่นี่ที่ไหน คุณครูจะอ่านให้อีกหนึ่งรอบนะคะ อยากส่งจดหมายส่งได้ที่นี่ ลองทายดูสิที่นี่ที่ไหน เขาอยากส่งจดหมายเขาต้องไปส่งที่ไหนเอ่ยเอาเด็กดูภาพที่หนึ่ง ส่งที่สถานีตำรวจใช่ไหมคะ หรือว่าภาพที่สองส่งที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ หรือว่าภาพที่สามส่งที่ทำการไปรษณีย์ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วให้เด็กๆระบายสีแค่1อันเท่านั้นนะคะใน3ภาพนี้เราต้องส่งจดหมายที่ไหนเอ่ยสถานีตำรวจ หรือว่าโรงพยาบาลหรือว่าที่ทำการไปรษณีย์นะคะ คุณครูเก๋ไม่ทำให้ดูนะเด็กลองคิดดูนะว่าเราต้องส่งจดหมายที่ไหนนะคะ เมื่อเด็กได้แล้วให้ระบายสีนะคะแค่1ช่องนะคะ มีอยู่3ภาพให้เด็กระบายแค่ภาพใดภาพหนึ่งนะคะ ต่อไป ข้อที่2ค่ะช่องที่2ด้านล่างนะคะ มาอ่านคำคล้องจองพร้อมกับครูเก๋อีกนะคะ อยากฝากเงินไว้ต้องไปที่นี่ ลองทายดูสิที่นี่ที่ไหน คุณครูเก๋จะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากฝากเงินไว้ต้องไปที่นี่ลองทายดูสิที่นี่ที่ไหนเด็กๆอยากไปฝากเงิน เราต้องไปฝากเงินที่ไหนคะ ดูภาพที่1ฝากเงินในธนาคารใช่ไหมคะ ภาพที่2ฝากเงินในวัดใช่ไหมคะ หรือว่าภาพที่3ฝากเงินที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เราต้องฝากเงินที่ไหนให้เด็กๆเลือกได้1ภาพเท่านั้นนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วให้นักเรียนระบายสีเหมือนเดิมค่ะภาพเอาแค่1ภาพนะคะเด็กๆระบายทั้งหมดเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเด็กๆต้องเลือกภาพใดภาพหนึ่งนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ในกิจกรรม ชุดกิจกรรมบุคคลและสถานที่ของครูเก๋ก็มีฝากให้เด็กทำไว้แค่2หน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ